สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนันสตอรี่เนาะค่ะเนาะจากคลิปที่แล้วแม่กำนันก็ได้อัปเดตให้เบิ่งต้นบอนสีแม่กำนันที่เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูก อ่า ไปเมื่อเดือนที่แล้วเนาะค่ะ ได้ประมาณหนึ่งเดียวแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ มื้อนั้นแม่กำนันก็ได้ เฮ็ดคลิป ต้นนี้ไหมคะเนาะนี่ ต้นนี้ต้นเดียวเนาะค่ะ อันศิลาเพชรนี่แม่เนาะ ศิลาเพชรที่แม่กำนันอัปเดตไปมื้อนั้น อันแต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้ก็แห้งงามกว่าเก่าเด้พี่น้อง <laughs> อันเมื่อ มื้อวานมื้อวานมื้อก่อนเนาะแม่กำนันเฮ็ด เฮ็ดคลิปไปต้นนี้ต้นเดียว มื้อนี้ก็ยังงามงามงามกว่าเก่างามขึ้นงามขึ้นเนาะอันนี้คือศิลาเพชรแม่กำนันอัปเดตไปแล้วเด้อพี่น้องแล้วก็ต้นนึงเนาะค่ะเนี่ยขึ้นมาแล้ว อันบ่รู้ว่า อ่าเพิ่นเพิ่น เพิ่นซื้อหยังดอกค่ะนี่ เพราะว่าเพิ่นน่าจะเป็นบอนบอนเก่าบอนเก่าโบราณเนาะบอนเก่าโบราณบอนพื้นบ้านเฮาต้นนี้ หัวเพิ่นหลายๆเด้ค่ะพี่น้อง หัวเพิ่นหลายๆเด้ นี่แม่กำนันเอา เอาใส่กระถางไว้หลายๆหัวเนาะให้เพิ่นขึ้นมาเป็นเป็นฟอร์มก่อเลยแหม เนาะ แม่กำนันเลือกว่าถือดอกว่าหัวใดสิเป็นต้นใด อันใดสิเป็นต้นใด เพราะว่าตอนที่เพิ่นเป็นหัวอยู่เฮากับบ่ฮู้จักเนาะ เฮาก็จับจับใส่กันทับเป็นต้นมาหรือว่าขึ้นมาแบบเฮาก็จังค่อยสิฮู้เนาะอันนี้ก็เนี่ยค่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมากับสองสาม สามสามสามต้นสี่ต้นเนาะค่ะเนาะสำหรับกระถางนี่เนาะสำหรับกระถางนี่ก็ขึ้นมาเป็น หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็งามอยู่เด้เนาะ บอนสีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิเป็นบอนเก่าโบราณบอนบ้านหรือบอนเทพบอนแร่ ความงามของเพิ่นมันก็มีคือกันเนาะ อ่า กะแตกต่างกันสีสันแตกต่างกัน แต่ว่าสรุปเพิ่นก็งามคือกัน งามในแบบเฉพาะของไผของมันเนาะ ใบนี้ อ่างามในแบบฉบับของไผของมันชายชลคือกันพี่น้องชายชลมือนั่นเนาะ มือที่อันแม่กำนันเปลี่ยนกระถางเพิ่นก็มีหลอดหนึ่ง เพิ่นมีใบนี้เนาะใบนี้ชายชล อันนี้เพิ่นก็มีอันหลอดที่สองมา เพิ่นหลอดที่สามเพิ่นก็กำลังสิมาได้พี่น้อง อืมหลอดที่สามกำลังมาเนาะอันนี้คือต้นที่ขึ้นแล้วค่ะต้นนี้ก็ขึ้นเด้อพี่น้องกระถางนี่ก็ขึ้นแล้วเนาะเนี่ย งามอยู่เด้ขึ้นมาแล้วแม่กำนันจังค่อยฮู้ <laughs> ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นอัน น่าจะเป็น ชมพู่บ่แมนบ่แมนบ่แมนชมพูทวีปกับบ่แมน <laughs> วังหนึ่งหันคืดออกอยู่พี่น้องเนาะบอกแม่กำนันในบ้าน <laughs> ต้นนี้แหม่เป็นบอนด่างเด้นี่แหม่พี่น้องเป็นบอนด่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นบอนด่างเด้ เออคิดว่าสิบ่ลืมลืมแหม่แม่กำนันแหม่วังหนึ่งหันคืดออกอยู่บัดมาคิดติบัดมาคิดจ่อๆว่าสิเว้าให้พี่น้องเฮาฟังจังใดค่อยลืมว่านี่แหม่ เป็นไห้เนาะ <laughs> เดี๋ยวคิดพอสิมาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็กำลังขึ้นคือกันเนาะเนี่ยค่ะกำลังขึ้นเด้ นี่กำลังขึ้นคือกัน <laughs> ต้นนี้เนาะต้นนี้น่ะจะเป็นศิลานักปราชญ์พี่น้องกำลังขึ้นมานี่ อ่ากำลังขึ้นมาคือกันแต่ว่าก็บ่ได้ขึ้นพร้อมกันเนาะอันนี้กำลังขึ้นเนาะพี่น้องกำลังขึ้นกำลังขึ้นอ่ากำลังขึ้นบ่ทันได้ขึ้นหลายกระถางปานใดเด้ค่ะเนี่ยเนี่ยกำลังขึ้น เห็นตั้งมาอันนี้นี่นี่นี่ค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็บ่ทันได้ขี่มาเทียจักสิเป็นพันหยังดอกให้เพิ่นออกมาก่อน <laughs> เออ อันนี้ก็สิเป็นต้นเดียวกันกับวังนึงหันละนี่ เนี่ยเป็นอันเดียวกันเด้อค่ะเด้อนี่ เป็นอันเดียวกันเป็นบอนด่างหั่นละ ขึ้นมาเลี้ยวเนาะอันนี้กับบอนบ้านเฮาค่ะอาจจะเป็นคือยังกระถางที่เรียก เป็นบอนบ้านเฮาเนี่ย แต่อันนี้บ่แม่นบอนบ้านเด้บัดนี้ แม่นหยังบุอันเนี้ย โอ้ยแม่กำนันแม่เนาะอันสร้างลืมซื้อบอนสีให้ บ่สมเลยบ่สมเลยที่เฮ็ดบอนสีมาดนนะ สร้างเป็นเพราะว่าเออนางไหมก็มีพี่น้องนางไหมก็ขึ้นมาเด้นี่นี่หัวนี่เป็นนางไหมนั่น ขึ้นมาแล้วหูจักแล้วอันนี้เป็นนางไหมเนาะ <laughs> อันแม่พยาแม่กำนันพยายามคิดซื้อเด้อค่ะเด้อคิดซื้ออันอันนี้บ่ท่านได้บ่ท่านได้พ่นเที่ยค่ะบ่ท่านได้พ่นบ่ท่านได้พ่นนี่บ่ท่านได้พ่นมา โดนอยู่ได้เนาะค่ะเนาะเนี่ย เป็นเดือนแล้วแม่ค่ะเนาะคือโดนแท้เหือ มันคือโดนแห้งแท้ <laughs> โดนแห้งคักโดนแห้งแน่ คิดจะได้ก็คิดบ่ออกตีซื้อนี่แหม่โอ้ยเนาะไผคิดออก สอบเห็นก็บอกแม่กำนันเด้อซื้อว่าหยังเนี่ยเนาะบอนด่างได้นี่แหม่ นี่อันนี้ก็ส้มไล่ๆดอกนี่หางบ่กล้า เดี๋ยวให้เพิ่นรุ่นรุ่นเพิ่นเพิ่นคลี่ใบออกมาเพิ่นพื้อออกมามันเพิ่นสิเป็นบอนบ้านเฮาหรือสิเป็นมีแบบชื่อเสียงเทพแล่แน่นิดนึงบ่ <laughs> นี่อันที่บ่ลืมเนาะมีซื้อคือศิลาเพชรนี่ล่ะชายชนกับบ่ลืมเด้ขึ้นมาก็คือเฮาฮู้จักโลดเพราะว่าบอนชายชลเป็นเป็นบอนสียอดนิยมตลอดกาลบ่ล้าสมัยเนาะค่ะพี่น้องบ่ล้าสมัยเด้งามงามตลอดกาลแล้วก็บ่บ่มีวันลืมเลยขึ้นมาแตกต่างเลยแตกต่างหมู่ชายชลน่ะขึ้นมาแบบใด ก็ฮู้ว่าชายชลถึงแม้ว่าอันตอนเพิ่นยุบตัวลงตอนเพิ่นบ่มีใบ อันแบบใดก็แล้วแต่ถ้าเพิ่นขึ้นมาเฮาสิฮู้เลยว่านี่คือชายชล เอกลักษณ์ เฉพาะตัวเขาเลิศมาก ทำให้เฮ็ดให้เฮาบ่หลงบ่ลืมบ่ลืม บ่ลืมจักเถื่อเนาะชายชลนะคะนี่ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะเนาะเนี่ย อันเนี้ยค่ะเนาะค่ะเนาะโอ้ <laughs> อันแม่กำนันคิดซื้อบอนแหม คันว่าเจ้าจักรพรรดิก็บ่แม่นเด้อือ อ่าคันว่าอัน หยังล่ะที่เป็นบอนด่างน่ะ เพราะว่าบอนที่แม่กำนันมีบอนด่างก็บ่จัก กันน้อยๆโตบ่ได้หลายโตเนาะค่ะเนาะอืม กะกำลังคิดซื้อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยแม่กำนันเนาะเจ้านี่เนาะว่าซั่นอืมนี่แหละธรรมดาของแม่กำนันเป็นแบบนี้ล่ะแล้วไม้ไม้ต่างๆที่แม่กำนันเอาใส่กระถางไว้มื้อนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็ไม้ด่างหั่นล่ะเนาะอีพี่ด่างนี่ล่ะ อัน โศกโศกโศกเด้อพี่น้องเด้อต้นรวยไม่เลิกแม่กำนันเป็นดอกเด้อพี่น้องนะเพิ่นว่าไม้มงคลเป็นดอกก็สิมีโชคมีลาภตัว อันเบิ่งกระถางนี่เด้อบาดนี่มื้อคืนนี่แหม <laughs> มื้อคืนนี่มื้อวานนี่อันแม่กำนันมามามาหดน้ำเนาะพี่น้องเนาะก็ยังเห็นก็ยังเห็นเต็มอยู่ แต่มาเช้านี่ อันเห็นแบบนี้ทิมทิมทิมหลักฐานไว้อยู่เด้เนี่ยทิมหลักฐานไว้อยู่เพิ่นทิมหลักฐานไว้อยู่แต่ว่าบ่เห็นโตเพิ่นแหมพี่น้อง เบิ่งดูเพิ่นทิมหลักฐานไว้แหมเนี่ย หลักฐานไว้ โตเพิ่นจักไปใส่ นำหาก็บ่เห็นแหมกินหมดเลยกินหมดเลยกินหมดเลย โอ้ยเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเผลอเด้อ อันหาอยู่เด้หาอยู่เด้ หาอยู่หันบ่เห็นอันนี้เหลืออยู่ต้นนึงนี่สิรอดบ่น้อสิรอดบ่น้อ เนี่ย สิรอดบ่น้อหาอยู่ตัวค่ะแต่ว่าบ่เห็นเนาะ ก็สิโตใหญ่คักกินคืนเดียวหมดออดหลอดพี่น้องเอ้ย เนี่ย จักเฮ็ดแบบใดจักสิเฮ็ดแบบใดเบิดคำสิเว้าเนาะค่ะคลิปนี้แม่กำนันไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่รับชมค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะแม่กำนันขอบคุณและสวัสดีค่ะ